ผักอินทรีย์ครับ เป็นเมล็ดงอก ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ ก็คือ วิธีการก็คือใช้เมล็ด อันนี้รู้สึกจะเป็นเมล็ด ถั่วลันเตาเนี่ย เมล็ดถั่วลันเตา ทำเป็นผักงอกก็คือเอาถั่วลันเตาเนี่ย มาหว่าน ในตะกร้า ในตะกร้านี้ก็ใส่ ทรายเข้าไปก่อน แล้วก็ข้างบนเป็น ขุยมะพร้าวหมัก ทีนี้ในขุยมะพร้าวหมักนี่ก็มันจะมี ธาตุอาหารส่วนหนึ่งจาก คือตอนที่เราเลี้ยงแมลงวันลายเนี่ยมันจะมี ขี้หมู กากถั่วเหลือง มีขี้เค้กปาล์ม มี แป้งข้าวเหนียว พอหนอนมันกินไปปุ๊บมันถ่ายมูลออกมา มันก็มาปนในขุยมะพร้าวเนี่ย ในส่วนมูลหนอนพวกนั้นมันก็จะมีธาตุอาหารสารอาหารที่มัน ไม่หมดไป คือยังอยู่ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นอาหารต่อให้พืชนะครับ เป็นอาหารต่อให้พืชได้ เพราะว่าตอนที่มันเป็นกากถั่วเหลืองหรือเป็น ขี้หมูหรือมันเป็นแป้งเนี่ยมันยังไม่ย่อย อาศัยต้นไม้ก็ไม่ได้ ต้นไม้ก็จะตาย หรือไม่งั้นก็จะเน่าหรือเป็นแบคทีเรียเชื้อรา แต่พอให้หนอนแมลงวันลายกินแล้วเนี่ย ก็ พอถ่ายมูลออกมามาปนขุยมะพร้าวหมัก มันก็ พืชก็เอาไปใช้งานได้เลย แต่ถ้าเอา ขี้หมู ขี้เค้กปาล์ม กากถั่วเหลือง แป้งข้าวเหนียวพวกนี้ให้ไส้เดือนกิน จะกินไหม ถ้าย่อยแล้ว หรือหมักเป็นคอมโพสต์แล้ว หรือเป็นปุ๋ยแล้วเนี่ยอันนั้นไส้เดือนกิน แต่ถ้าให้แบบสดๆเลยไส้เดือนไม่กินนะครับ มันหนีเลย มันมี ความเป็นกรดเป็นด่าง หรือความเป็นอะไรที่มันอาจจะ ยังสู้ไม่ไหว แต่ถ้าใส่ปริมาณน้อยๆอยู่ใน bedding แล้วเอาไปโรยหน้านะมันอาจจะกินได้เพราะว่ามันเจือจางเบาบาง แต่ถ้าใส่เป็นแบบกลุ่มก้อนหรือใส่ไปเยอะๆเลยเนี่ยไส้เดือนตายนะครับ แต่ในหนอนเนี่ย เราไม่ต้องมี bedding เลยแล้วก็ ละลายแป้งละลาย ขี้หมูขี้เค้กปาล์มเนี่ย เอาหนอนลงแช่เลยเนี่ย หนอนมันกินเลยนะครับ ก็กินปุ๊บ ก็ขุยมะพร้าวเข้าไปซับน้ำจุลินทรีย์เหล่านั้น แล้วก็มันก็จะผสมปนเปกับขี้หนอนออกมาก็ได้เป็นขุยมะพร้าวหมักแบบนี้ ทีนี้ในส่วนที่เราจะเอาไปใช้งานก็คือว่ามันไวเนี่ยมันไว มันมีสารอาหารหรือธาตุอาหารของพืชอยู่ส่วนหนึ่งเลย ที่พืชจำเป็นที่พร้อมเอาไปใช้แล้วนะเพราะว่ามันเป็นขี้หนอนไปแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดถ้าเอาขี้หมูมาใส่เงี้ยมันก็ ยังไม่ย่อยนะครับ แต่เนี้ยขี้หมูถูกหนอนกินแล้วเอามาใส่เงี้ยมันก็ย่อยแล้ว ก็เอามาเป็นอาหารพืชได้เลย ทีนี้พืชที่ปลูกตรงเนี้ยมันก็ไม่มีอะไรนะครับ มันก็มีแค่ทรายกับ ขุยมะพร้าวหมักแล้วก็น้ำ แล้วก็รดน้ำแค่นั้นเอง ไอ้นี่มันดียังไง มันดีตรงที่ว่ามันไม่ต้อง ใช้ปุ๋ย ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ต้องเอาอะไรไปอารักขาเพื่อให้มันปลอดภัยจากโรคพืชหรือ แมลง นี้ในเมื่อมันเป็น พืชที่โตขึ้นมาโดยไม่ได้ใช้ปุ๋ยใช้ยาแล้วเนี่ย มันก็เป็นออร์แกนิกนะครับ เป็นออร์แกนิก นี่คืออาจจะเป็นใครบางคนที่ก็ตามหาว่า เอ๊ะจะหาพืชออร์แกนิกกินได้ยังไง นี่คือวิธีที่ทำเองได้ที่บ้านเลยนะครับ วิธีการก็ทำแบบนี้นะครับ มีทราย มี ขุยมะพร้าวหมัก แล้วก็ มีเมล็ดพืชแค่นั้นเอง หว่านในตะกร้าเลย พอเราหว่านปุ๊บ 3 วัน 5 วัน 7 วันก็ตัดกินได้แล้วครับ เพราะว่ามันโตไว ส่วนถ้าใครจะไปปลูก เป็นแบบอื่น อันนั้นก็แล้วแต่วิธีการ แต่อันนี้คือฉบับที่รวดเร็วที่สุดนะครับ อันนี้นะ ถ้าเกิดคนที่เขาต้องการ สุขภาพนะคนที่กินอาหารเพื่อสุขภาพ หรือคน ปลูกคนป่วยที่ต้องการ พืชผักที่ไม่มีการปนเปื้อนเนี่ย สามารถทำ กินเองทำปลูกไว้รับประทานเองที่บ้านได้นะก็ซื้อเมล็ดมาแล้วก็ มีทรายซะแล้วก็มีขุยมะพร้าวหมัก หรือจะเอาเป็น ขี้ไส้เดือนก็ได้แล้วก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ย ผมใช้เป็นขุยมะพร้าวหมักนะครับ เพราะว่า ขุยมะพร้าวหมักเนี่ยหนึ่งก็คือขุยมะพร้าวมันอุ้มน้ำได้ดีสองก็คือ เวลาเรารดน้ำเนี่ยมันไม่ไปกับน้ำทั้งหมด เพราะว่าตะกร้ามันมีรูพุนอยู่ ถ้าเกิดเป็น ที่มีความละเอียดเยอะๆมันก็จะไปกับน้ำหมดแล้วเหลือแต่ทราย ทีนี้ถ้าเกิดขุยมะพร้าวอีกอย่างหนึ่งคืออันนี้วิธีการเลี้ยงของเราคือว่าอาหารเนี่ยที่เรากินเหลืออะไรเนี่ย เวลาหนอนมันกินแล้วเนี่ยธาตุอาหารมันจะสมบูรณ์กว่า เพราะว่าเฉพาะขี้ไส้เดือนเนี่ยมันจุลินทรีย์ดีนะครับ มีความสวยงามเม็ดละเอียดดี มีความเย็น แต่ว่า ในเรื่องของธาตุอาหารนั้นอาจจะ น้อยไปนิดนึงเพราะว่าไส้เดือนเราให้กินแต่ขี้วัวใช่ไหมครับบางที่เนี่ยที่เราไปหาซื้อมา แต่ว่าถ้าไส้เดือนนั้นกินคอมโพสต์อันนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีมากอย่างคอมโพสต์อย่างเช่นว่า เอา ผักตบชวา หรือเอาฟางข้าว หรือเอาเศษอาหารหมักสลับซ้ำชั้นกัน หรือใบไม้ใบหญ้าเนี่ยหมักสลับชั้นกับขี้วัว ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 เดือน แล้วก็กลายเป็นคอมโพสต์แล้วเอาคอมโพสต์ตัวนั้นหรือปุ๋ยหมักตัวนั้นไปให้ไส้เดือนกินอย่างนี้เนี่ย จะดีมากนะครับ เพราะว่า กิ่งไม้ใบหญ้าเหล่านั้นมันมีธาตุอาหารสูง พอไส้เดือนกินเข้าไปหลังจากที่มันเป็นคอมโพสต์แล้วนะธาตุอาหารเหล่านั้นก็จะถูก ลำเลียงมาพร้อมใช้งานกับพืชเหล่านี้ได้นะครับ แต่ถ้ามันเฉพาะขี้วัวเนี่ยมันอาจจะน้อยไปนิดนึงมันจะทำให้ไอ้พวกนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์ อาจจะ สู้ไอ้ตรงที่ว่า มันมีอาหารหลากหลายในการเลี้ยง แล้วก็เราก็เอามาให้พืชกินได้ แต่เวลาไปให้ไส้เดือนกินเนี่ยไส้เดือนมันจะไม่กินพวกอาหารสดๆนะครับ มันจะกินคอมโพสต์หรือกินที่ปุ๋ยหมักไปแล้วนะแต่หนอนเนี่ยมันจะกินอาหารสดได้นะครับ กินแล้วก็ เวลาถ่ายมูลมามันเหมือนกันเลยมูลหนอนกับมูลไส้เดือนเนี่ยคือเป็น vermicompost เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราเอามาใช้แล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้สุด สามารถสอบถามนะครับสำหรับท่านที่ ปลูกผักเพื่อสุขภาพนะครับ เราจะมีวิธีการปลูกแบบไหนอย่างไรเพื่อให้มัน มีผักออร์แกนิกกินประจำบ้าน โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ